ได้ยังหลายแบบแฟนๆบางส่วนก็สับสนสรุปเป็นดุลบาสหรือบาสดุล
แล้วแต่คนเลือกครับ คนเราชอบไม่เหมือนกันบางคนชอบสีเขียวบางคนชอบสีแดงไม่เหมือนกัน
เราชอบตรงไหนล่ะเราชอบอยู่หน้าเราชอบอยู่หลัง หมายถึงบาสหรือดุลดุลหรือบาส
เออ
ผมมอง
ชื่ออะหมายถึงชื่อหนู
ผมว่าผมต้องอยู่ บาสดุลเนี่ย
เออ
เอ้าท่านนิสัยแบบจริงๆผมว่าผมบาสดุลนะ
อ๋อเหรอ
แสดงว่าเราดูแข็งแกร่งกว่า
หล่อหล่อผมหล่อเท่เขาอุ้มผมไม่ได้อะ
จริงเหรอ
เออแต่ผมอุ้มเขาได้ทั้งนั้นที่ผมตัวเล็กกว่า
ทำไมอ่ะ
ผมเป็นมนุษย์แรงอ่ะ
แล้วทำไมเขาเขาก็ดูตัวสูงดูแบบ
เขาอ่อนแอจริงๆแล้วอ่ะผมบอกเลยทุกคนเขาอ่อนแอเขาไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นผมเนี่ย ผมเนี่ย ยกเขาโชว์เลยนะโหสบายมาก
แต่แต่
ยกโชว์เลยเนาะ
ยกโชว์
ยก
ยกโชว์ไงยกโชว์
ยก ยกอุ้มโชว์
อุ้มโชว์เออ
เพราะว่าในซีรีส์เนี่ยเวลาถ่ายมาคือเหมือนว่าดุลจะดูปกป้องเราอยู่ตลอด
ใช่ก็ไปดูเบื้องหลังสิยกผมเนี่ย
เออใช่
อยู่ที่เดิม
หรือเป็นเพราะ
ไม่น้ำหนักเขา น้ำหนักมันเท่ากันเลยแบบพอๆกันเลย
สูสีกัน
เขาเขาเยอะกว่าผมอีกผมยกเขาไหวเขายกผมไม่ไหว
รักษาแล้วมั่นคงหรือเปล่า
แน่นอนผมแข็งแรงผมนักกีฬาไง
อ่า
บอกเลยเขาอ่อนแอผมบอก
อ่าแล้วมีปัญหากับการยกในในการถ่ายละครมาในขันแสซีรีส์มา
ฮะ
มันมีปัญหาในการยกมาเวลาเขาต้องยกเรา
ไม่เขาก็เขาก็ยกได้แหละผมก็ต้องวิชาตัวเบาช่วยหน่อย
ใช้วิชาตัวเบาก็ช่วยเหรอ
เก่งอะไปดูสิโอ้ยใครใครเป็นลมคอคอเกร็งขนาดนั้นไม่มีมันต้องปล่อยแล้วแต่เขายกไม่ไหวไง
เออ
เล่นฟิตเนสเสียเปล่าผมบอกเลย
รู้หรือเปล่าโอ้รู้เปล่าว่าเราขิงเขาอยู่เนี่ย
ขิงสิโอ้บอกแล้วไงบาสดุลไม่ใช่ดุลบาส
อ๋อถ้าเป็นเรื่องหน้าเราจะอุ้มเขาเอง
อ้าวโหอุ้มเลยถ้าเขาให้อุ้ม
จะมีโอกาสไหมถ้าเห็นว่าเรามีโปรเจกต์
อ่า
อาจจะมีอย่างเงี้ย
ผู้ใหญ่ไม่น่าจะเห็นด้วยนะ
แต่เบื้องหลัง
เบื้องหลังสบายมากผมคุมผมคุม
ค่อยอุ้มเออ
อุ้มเลยผมอุ้ม